สวัสดีครับบ่าวดาพาเลาะทุ่งครับผม มาพ้อพี่พ้อน้องอีกแล้วครับผม นี่ละ มื้อนี้สิมาใส่เบ็ดโฟม หมูหมักครับ เหยื่อหมูหมักกับหมูหมักใส่ไข่ใส่ผงปรุงรส ใส่ไข่ใส่ผงปรุงรสครับผมเนี่ย เบ็ด 40 หลัง บ่รู้ว่าใส่ได้เบิดบ่ หมายกะนี่แหละครับผม ทางหน้าเนี่ย เป็นคลองหกๆ ในนาครับผม คลองข้างนาเพิ่นหกๆ หม่องป่าปืนก็แม่นนะพี่น้อง ป่าปืนก็แม่นครับผม เนี่ยหกๆ นี่แหละ ผมสิแหวกใส่ลองเบิ่ง เป็นตามีเอี่ยนมีปลาไหลอยู่ครับ หนองน้อยๆ เอาเจาะแอะแจะนำข้างนาเนี่ย ที่ว่าน้ำมันยังเหลืออยู่นี่ มีปลาไหลปลาค่อตกค้างอยู่ แต่ว่าปลาไหลนะผมว่าที่อาจจะมี น่าจะมีหรอกครับ นี่แหละหนองเสียผมสิแหวกใส่ ลุยใส่เบิด บ่ใส่เบิดก็แล้วแต่ครับผม ได้ใส่ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้น เบ็ดก็มีประมาณ 40 นะครับผม จั่งค่อยมาเบิ่งติดตามยามยามนะครับเด้อ นี่แหละ ให้เบิ่งเหยื่อเสื้อเหยื่อกับแค่หมูหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็หมักใส่กับไข่ หมักตอนเช้าแล้วก็มาใส่ยามมื้อแลงครับ ใส่ผงปรุงรสจักหน่อย เพิ่มรสชาติ น่าสิมีกลิ่นแล้วล่ะครับ เพราะว่าเริ่มไข่อ่องปองแล้วอะ ได้ติดตามบัดยามนะครับเด้อ บ่ได้ใส่เบิ่งดอกพี่น้อง นี่แหละ บ่ได้เอาขากล้องมาครับผม มันถือยาก จั่งใดกะรอบัดติดตามบัดยามเทื่อเดียวครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆ โอ้ย เสียงนกเสียงหยัง เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง ขี้ดินเปียกๆ เปียกๆ ซุ่มๆ คืนนี้ฝนตกครับ อ่ะ มายามเบ็ดกัน บรรยากาศดีดี อากาศกำลังเย็นดี มาทางพี่ มาทางข้างถนนทางแจ้งๆ ก่อนครับ จั่งค่อยไปทางพุ้น มันยังบ่แจ้งดีปานใดเทื่อ เหลียวบ่เห็น <laughs> นี่ส่ำนี้ผมก็ว่าเหลียวบ่เห็นอยู่ หลังแรกยังไง หมานบ่ ตึงบ่พี่น้อง โอ้ย หลังแรกบ่มีหยัง ติด เดี๋ยวจั่งค่อยย่างกลับมาเก็บครับ ยังค่อยเก็บหลังนั้น มันเหลียวบ่เห็น มันมืด หลังนี้เป็นไง ตอนนี้มันแรงนี่ หล่อนเหยื่อไว้ไว้ในแถวนี้พี่น้อง สายตึงเปี้ยเลยนะ ยังอยู่บ่โตมันนะ เดี๋ยว มันยังมืดอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน นี่ครับ เอาขึ้นมาแล้วเป็นเอียนนะครับปลาไหลในแต้มแรก ทำทายเบิ่งยากบ่ครับมันมืด <laughs> เบิ่งเท่านี้แหละก่อนนะแต้มแรกครับผม ปลาไหล ได้โตแล้วไปยังไปกันต่อครับ พี่น้อง กันต่อโอ้ย บรรยากาศดียังไม่เศร้า ข้างหลังนี่บ้าน นี่มื้อวานนี่ก็เอาการ เบิ้งมันนี่ก็เข่งๆอยู่ เดี๋ยวเห็นปะ โอ้ย ขากล้องผมมันมีเสียงขออภัยด้วยพี่น้อง ที่ฝืดผมก็เริ่มหยอด โอ้ยผม มีหยัง บ่ถึก เบื้องหลังนี่พี่น้อง ซ้ำ มันต้องดิ้นดิ้นอยู่ ตัวกันลงเว้ย หลุดไปแล้วพี่น้อง ว่าหันต้องดิ้นดิ้นอยู่ นี่ผม ได้มาเพิ่มอีกสองพี่น้อง ไม่ได้ทาย มีแต่กินแบบว่านึกว่าบ่ถือกันนะ นึกว่าบ่ถือผมก็บ่ได้ทาย ดึงกันมาลอยๆพัด มีป่าเสย ไปครับไป โอ้ <laughs> สามตัวน้อยๆแล้วเนี่ย สามตัว ก็ตัวน้อยๆ ไป ตามต่อไปพี่น้อง ถือแบบบ่รู้ว่ามันถือดึงมาลอยๆๆเฉย ยุงก็หลายหลายพี่น้อง โอ้ วัตถุ โอ้ ไปบ่วงเบ็ดพี่น้อง บ่อยู่ อู้ เห็นโตแล้วพี่น้องหลังนี่ เห็นโตแล้วเห็นโตแล้ว โตแล้ว โตอยู่ซิพุ่นโอ้ เดี๋ยวบ่เห็นคือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> อย่าเด้อ เคยเป็นเด้อตกน้ำจำนะ โตเหี้ย กดลางงางอยู่บักไงเลย ยังพันตายซ้ำไอ้ พี่น้อง บกครึ่งโลพุ่นเลยเนี่ย <laughs> ผมตัดโฟมถิ่มแล้ว มีดอยู่โฟม โอ้ บุกเครื่องโล่เลยพี่น้องเนี่ยบ้านตายอยู่เนี่ย ไงครับไงเนี่ย เพีย โอ้ เพีย โอ้ไงพี่น้องไง สุดยอดเลย ว่ามันสิบ่ได้แล้วว่าได้แต่ตัวน้อยๆแล้ว นอนขดลงงอยู่ป้า ของแท้เลยโอ้ ดีบ่เดี๋ยวจะบ่ออกหูด้วยเนี่ยพี่น้อง นี่ โอ้ บักไง ไงบักไง เจอแล้ว เจอของใหญ่แล้ว งามคัก ตัวบักไงได้ย้อนพี่น้อง น้องน้อยๆนี่แหละยามพันเบิดนะครับ เดี๋ยวอยู่ สองสามหลัง สามสี่หลังแต่ว่าผมเบิ่งข้างนี้ก่อน <coughs> อันนี้ยามกายไปหลังนึงแต่ว่าเห็น มันตึงเปี้ยเลยไหม ยามกายไปแต่ที่แรกแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งไม้พี่น้อง เบิ่งกันไหมครับ ตัดโฟมกินครับพี่น้องเบิ่งทรงแล้ว เอา โอ้ย หลุดไปเสยพี่น้องตึงเปี้ยเลย โอ้ย หลุดไปเสย นี่หูเพิ่นอยู่นี่บ่ได้อ่ะโอ้ยเห็นหูแล้วนี่ โอ้ย มาเข้าหูแล้วพี่น้อง เห็นแต่หู เดี๋ยวมื้อหน้าจังมาล่อไหมเห็นหูมันแล้ว นี่พี่น้องเดี๋ยวผมพาไป หูเพิ่นนะ เนี่ยนะ เป็นน้ำคำๆนี่คุ้นๆนะครับเห็นไหม นี่ นี่เดี๋ยวหูเพิ่นนะ เดี๋ยวนะเพิ่นมักอยู่ เดี๋ยวเนี่ยบอลน้องน้อยๆ เดี๋ยวมื้อหน้าต้องเอาแต่นี่มา ลง มาลอยยังมือเว้นไหมพี่น้อง เบ็ดมาแย่หูมัน หาเบ็ดดีๆมา เอาเดี๋ยวยามมึงฟังนี่จังน้อยกันบัด <coughs> เดี๋ยวอยู่เป็น10หลังไปละเบ็ดก็ได้ ได้บักบิ๊กไส้มาตัวหนึ่งสุดยอดเลย เอาได้ตึงบ่ ว่าหลังนี้บ่ตึงงานพี่น้อง สายงาน เข้าไปเบิ่งข้างในเลย ไปเก็บกลับมา อันนี้ก็สายงาน แต่ว่าที่มาปลาไหลน้อยก็สายยันๆเนี่ยนะครับ <laughs> สายยันๆลอยกินเสยดึงขึ้นมาต้องแนงขึ้นมา เพื่อนนี่ก็ยัน ใส่ไปตรงข้ามกันเลยนั่นว่างหันได้บักตัวใหญ่อยู่หัน ฟังนี่หลังสุดท้าย มี ตัวบักเครื่องโลขึ้นมาให้ เติมกันนั้นเป็นโลได้บ่ โอ้ บ่มีหยังพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมเก็บกลับนะครับ แล้วพยายามพุ่นอีกหน่อยนึง สองสามหลัง ไอพี่น้องสองหลังสุดท้ายครับ ใส่ก้อนหมูแต่ว่าหางยามท้ายหมู สองหลังนี่ หลังนี้ หลังนี้บ่มีหยังนี่เห็นแต่โฟมขาวๆมันบ่พี่น้อง เอาเบิ่นๆเอา หลังแรกใส่ก้อนหมู ยามท้ายหมู เบิ่งมันที่มีบ่ โอ้ยอย่าหัวสักน้ำก้นคนเด้อกอง นี่น้องพี่น้อง หมูยังอยู่คือเก่า หมูยังอยู่คือเก่า ไป เดี๋ยวก็ไปยังค่อยไปสรุป ผลงานกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ยามเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ จาก40หลัง เบ็ดโฟม40หลังเงี้ยหมู ได้ผลอยู่ครับพี่น้องนี่ปลาไหล3ตัวปลาคอน้อยตัวหนึ่ง ผมว่าปลาคอน้อยมันมักมากวนเบ็ดก่อนมันมาดึงเบ็ดไปก่อนนะครับ มันก็เลย ปลาไหลมันไปออกเนี่ยเมื่อคืน แต่ว่าช่วงเว้นๆไอ้ ปลาคอน้อยมากวนเบ็ดก่อน โอ้ยุงอะไรพี่น้องขอไฟ แล้วปลาไหลตัวนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับพี่น้องใหญ่ครับ ใหญ่แห้ง ใหญ่กว่าตัว คลิปก้อนอีกครับผม อันนี้ใหญ่กว่าอีกเมื่อมันเครื่องโลหมดแล้วผมว่านะ หนักตึงเลย เดี๋ยวจะบออกหูตัวพี่น้อง ใหญ่ครับใหญ่เนี่ยยังบ่ตายพร้อมเอาไปพังไว้ก่อน โอ้ เอาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องดีกว่าบ่หาบ่หยังอยู่ วันว่างๆ ก็ได้ กับข้าวกับน้ำ ซื้อกับมีแต่ของแพงๆพี่น้องเอ้ยตรงมือนี่ ผักเผือกบักฮุ้งมะกอ แตะต้องไม่ได้เลยครับ จักเสียจังใด แพงคักแพงเนี่ยเอา เข้ามาได้แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวดาพาเลาะทุ่งเลาะท่าต่อไปครับพี่น้อง บรรยากาศดีเดี๋ยวผมจะมาล่อปลาไหลเบิ้งอยู่นี่ เดี๋ยวเบ็ดมาล่อปลาไหลเงียมานั่นพอหูมันสองหูจ้าจานี่ที่บ่ได้โตมันนี่ครับ หูใหญ่พร้อมไหนโตใหญ่อยู่เพราะแถวนี้ไหนมีแต่โตใหญ่พี่น้อง ครับผม จังใดกะ เดี๋ยวจิมจะปลากันเด้อพี่น้องเด้อ โดนๆมาทีนึงก็ได้ <laughs> อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อ ครับผม จังใดกะ ฝาก ติดตามคือเก่าแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้กะสิได้ อำลาพาจากพี่น้อง ไปหาเฮ็ดกับเขาวคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวเมนูปลาไหลบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังมื้อนี้ ได้โตงามเลย ครับผมกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ